เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่ม ตอน ปลาร้าพระบิดาโจเซฟปนเปื้อนอุจจาระส่วนหัวใจตูบปนเปื้อนสกลที ปูกาดเด้อปูกาดปูกาดเรื่องบาดจิตอำมลิงเขาตามติดชีวิตสงฆ์ชีวิตเทพพระบิดาโดนเปิดโปง ทีมหมอปลาบอกแม่งโกงโลงศพใคร ก็มีศพของคุณแม่พระบิดา ศพเด็กน้อยเยอะหนักหนานับไม่ไหว ที่เด็ดสุดทำอาหารขายทั่วไทย ปลาร้าบองชื่อแซ่บหลายฝาสีแดง ติดฉลากสีขาวขาวเอาไปตรวจ ผลออกมาหัวจะปวดขยะแขยง ปนเปื้อนจ้าใช่เปื้อนมดหรือแมลง แต่เปื้อนที่ข่าวเขาแจ้งแต่หัววัน ตายห่านแล้วประชาชนคนรากหญ้า นั่งฟังข่าวเหมือนฟ้าผ่านั่งเสียขวัญ บางคนนั้นแดกหมดแล้วขี้ติดฟัน กินมานานเศษไขมันพระบิดา กูแต่งกลอนไปตอนก่อนโรงงานนรก ฟังย้อนหลังใช่โกหกมีคุณป้า ชื่ออีย้อยเป็นศิษย์เอกเลียบาทา ดูดของเสียมาป้ายหน้าออกทีวี อันความดีของหมอปลามหาศาล หากไม่เสือกไประรานอีย้อยสี มวลมหาประชาชนกี่ชีวี ต้องทนทุกข์และแดกขี้ผีโลงเย็น กูรอดตัวเพราะกูกินแต่ตำไทย ทำเองด้วยง่ายจะตายแถมไม่เหม็น ถั่วฝักยาวเคล้าแครอทฝอยเย็นๆ มะละกอสับเน้นๆกุ้งเต้นโรย ตำกระท้อนป้อนเข้าปากตักไม่หยุด ตำแอปเปิ้ลกรอบสุดๆยามหิวโหย น้ำพริกของพระบิดาคนวิ่งโกย ไม่รู้เรื่องก็ยกโซยปฏิกูล กลอนตอนนี้มีข้อคิดข้อเตือนใจ เรื่องฉลากตรวจให้ไวเรื่องกลิ่นฉุน วันผลิตเลขอย.อย่าเสียดุล ใครขี้โกงอย่าอุดหนุนตุนเสบียง ยี่สิบสี่ พฤษภามาถึงแล้ว ข่าวแตงโมผู้เลี้ยงแมวเกิดส่งเสียง ตายไปแล้วแต่ปล่อยรูปกูตกเตียง อดนอนอีกต้องมาเสี่ยงนั่งตาดำ อีกาติกไปโน่นแล้วโหนกระแส พี่หนุ่มทักตาแข็งแท้แม่งก็ขำ หนูแต่งหน้าเข้มไปหน่อยแม่งพึมพำ ส่วนชาวเน็ตก็ตบคว่ำกระหน่ำตี อ้าวอ้าวอ้าวกูเปล่านะไม่ได้ด่า กลัวโดนฟ้องกลัวโดนฆ่ากลายเป็นผี ในห้องส่งโหนกระแสแปลกสิ้นดี เกิดไฟตกพี่หนุ่มชี้เกิดอะไร พี่แอนนาและฮิปโปเคยโชว์ภาพ ไฟกระพริบแป๊บปั๊บปั๊บนั่งสงสัย ส่วนฝูงแมวนั่งนิ่งๆมองตรงไป จุดจุดเดิมคือบันไดเหมือนใครมา เอาสองเรื่องมารวมกันนั่นคือผี แตงโมมาคงอยากชี้ว่าใครฆ่า มาหาเพื่อนมาทีไรไฟไม่มา พลังงานที่แฝงมาอย่างแน่นอน ใครไม่คิดแต่ตัวกูนั้นคิดแล้ว ส่วนพี่หนุ่มใช่แอบแซวแต่สังหรณ์ วันอังคารคือฤกษ์เผานางละคร เกิดดราม่าภาพปลิวว่อนร้อนกว่าไฟ ส่วนตัวกูไม่รู้เรื่องเครื่องกูดับ สองสามเดือนเรื่องพลิกกลับเป็นไปได้ อัจฉริยะทุ่มหมดตัวตายเป็นตาย ตกหน้าเรือมีคนร้ายฆาตกรรม กูแต่งกลอนตอนเก่าๆเล่าเหมือนเป๊ะ ตกหน้าเรืออาจโดนเตะโดนตีนย่ำ ไม่ก็โดนตีนเหยียบไว้เพื่อนใจดำ เรื่องคืนนั้นร่างดิ่งดำน้ำท่วมตัว ไม่นึกเลยแต่งเล่นๆเป็นไปได้ ก่อนจะเผาฟ้องกันใหญ่โดนกันทั่ว ปณิตาและผัวรักก็ไม่กลัว ด่าว่าเหี้ยคนหมองมัวคืออีแซน ส่วนหม่อมแม่เสือกญาติดีอีบางแจ็ค วุ่นวายมากเรื่องแปลกๆเหมือนวางแผน ส่วนพี่อัดบอกรู้แล้วนะแฟนๆ ใครฆ่าโมแม่นไม่แม่นรอติดตาม นอนดีกว่าโคตรน่ากลัวรั่วไม่หยุด ส่วนตะวันมีแต่ซุดแม่คนห้าม ว่าหยุดเถิดกินข้าวเถิดแม่คนงาม ตะวันฝืนดื่มแต่น้ำห้ามไม่ฟัง นายประกันคือพิธาต้องล่าถอย ศาลไม่ยอมไม่อยากปล่อยยังสั่งขัง โหดไม่โหดโกรธไม่โกรธชังไม่ชัง แล้วแต่คนว่าอยู่ฝั่งนั่งเชียร์ใคร โน่นสามกลีบนั่งหน้าเครียดเกลียดพวกศาล ส่วนสลิ่มรัฐบาลนั่งหน้าใส อดข้าวเหรอศาลไม่สนคนใกล้ตาย ก็จะอ้างข้อกฎหมายไม่ปราณี กูปวดหัวกูบอกแล้วให้กินข้าว หากต้องตายแล้วเป็นข่าวกลายเป็นผี อาจได้อยู่เป็นตำนานสดุดี ไม่คุ้มค่าหนึ่งชีวีแสนสำคัญ ไอ้พวกเชียร์แม่งแดกข้าวเช้าเที่ยงสาย เย็นและดึกกินเข้าไปแสนสุขสันต์ไถมือถือกดปุ่มไลค์บอกแบ่งปัน ให้คนอดคือตะวันสู้ต่อไป วันแรกแรกกูอ่านเม้นแม่งบอกสู้ กูใส่หัววิธีสู้ต้องหัวใส เรื่องบางเรื่องตึงเกินไปก็ต้องตาย บอกสู้สู้พิมพ์ลงไปให้ดูดี ส่วนคนที่บอกเลิกเถอะเออเข้าท่า เห็นความทุกข์ร่างอ่อนล้าสู้ชวี เตือนสติคือห่วงจริงเปลี่ยนวิธี อ่านหนังสือใช้ชีวีในเรือนจำ ให้ปรับตัวตามเหตุการณ์แบบโทนี่ ออกมาแฉบักสนธิหนึ่งสองสาม ใครลอบฆ่าวางระเบิดให้ตูมตาม แต่หลบทันไม่โดนหามเข้าโรงพยาบาล กูนั่งฟังเครียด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 ฉิบหาย หดหู่มากจะบ้าตายแสนสงสาร บักสนธิไล่ทักษิณจนตกงาน แล้วสืบต่อวิชามานานหลายปี สกลนาทีก็โดนลากเข้ามาตบ พ่อแม่ไงเคยสมคบกับแก๊งผี ส่วนอีป้อมโดนตบยับไร้ชิ้นดี โดนลากไส้โดยโทนี่ชี้เรื่องราว ไปฟังเองในรายการแคร์เคลื่อนไทย เล่าไม่ได้เล่าไม่ไหวเล่าแล้วหนาว ฟังแล้วเศร้าเหงาแปลกแปลกโลกสีเทา แฉไอ้ตูบแสนขลาดขลาวเมาอบาย หงุดหงิดง่ายเพราะอะไรไอ้ตูบโง่ ทำไม่ทันแล้วยังโมโง่ฉิบหาย พี่โทนี่บอกพักเถอะไอ้หัวควาย นอนจมปลักคนโหไล่เสือกไม่ฟัง กลอนตอนนี้เริ่มต้นที่พระบิดา อาหารเลวแถมเชื้อราสุดเข้มขลัง แวะมาหาข่าวแตงโมดาราดัง เผาศพแล้วลาแล้วร่างนิรันดร ส่วนโทนี่นาทีนี้มีเรื่องเล่า เกิดอะไรฉากเก่าๆเอามาสอน ไอ้หาป้อมไอ้เหี้ยตูบไม่หลับนอน แดกซาแนะก่อนหนุนหมอนร้อนรุ่มกาย เพราะโทนี่เล่าหมดเปลือกเลือกมาด่า สามสหายปอปลาร้าเตรียมฉิบหาย เยาวชนคนรุ่นใหม่รอจุดไฟ จับพ่อมดแก๊งตูบควายถวายเพลิง ปารีนาออกมาด่าสิอีดอก กูเดาเลยอีผีหลอกออกมาเหลิง รักลุงป้อมลงติ๊กต็อกเน้นบันเทิง ไม่นานหรอกออกมาเซิงปกป้องนาย ส่วนอุ้งอิงคงร้องไห้สงสารพ่อ หากเป็นเราคงนั่งท้อรับไม่ไหว หากทำดีแล้วโดนด่าไล่ออกไป หากทำดีโดนผลักไสพ้นไทยแลนด์ ส่วนท็อปนิวส์ก็รอด่ามาแบบเก่า เกลียดโทนี่ต้องหอนเห่าถวายแหวน การโกหกที่ยาวนานของพวกแลนด์ การสบคบการล้างแค้นกำลังมา ผลเลือกตั้งท่านผู้ว่ามาบอกเหตุ หัดวิเคราะห์หัดสังเกตประเมินค่า คนกรุงเทพไม่เอาแล้วเปรตชรา ไม่เอาแล้วรสนาสกลที แพ้ก้าวไกลไปอยู่ท้ายย้ายลงหลุม กูรู้อยู่ไอ้ตูบกลุ้มหัวร้อนจี แม่งแอบเลือกหนุ่มหน้ามนสกลที รักกันนี่น้องหน้าตีตูบไว้ใจ สกลธีคือตัวแทนของอีตูบ นักข่าวเองพอถามปุ๊บแม่งเฉไฉ บอกไม่เกี่ยวเรื่องชัชชาติเกิดอะไร แม่งหน้าโง่แถมอับอายร้ายจริงเชียว สะบัดตูดตามตำราควายหน้าโง่ เดินหนีเลยไม่อยากโม้ไม่อยากเปรี้ยว แทนที่แม่งจะเตรียมโพยไม่ปีนเกลียว นี่อะไรแทบจะเคี้ยวนักข่าวตาย จบละมึงถึงเวลาไปตลาด ฝนตกอีกเดินนวยนาดฝ่าน้ำไหล เอาไม้เท้าอย่านำทางไม่งั้นตาย เกิดตกหลุมลงข่าวใหญ่ไทยรัฐโชว์ ประเทศนี้ทำทางเท้าเหมือนทางหมา สกปรกรกลูกตาหน้าโมโห อิฐแตกหักใครแดกงบจนพุงโต เศษขยะก็วางโชว์กระจัดกระจาย เอาจบจบนั่นไงมึงเตลิดแล้ว เรื่องทางเท้าไม่อยากแซวเล่าไม่ไหว สรุปเลยประเทศกูไร้วินัย มีผักชีปลูกเรียงรายทุกตำบล จบตอนปลาร้าพระบิดาโจเซฟปนเปื้อนอุจจาระส่วนหัวใจตูบปนเปื้อนสกลธี
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี